ผู้เรียกว่าอะไรนะสัมปทานอะไรนะผู้ก็ต้องเรียกตังค์กันนะนะ
ก็
แล้วนี่เขาเลี้ยงอะไรเนี่ย
ปลาพง
เป็นปลากระพง
ฮัลโหล สาวสวยแบ็คเอ็นเจิลน้องแหวน สาวสวย นี่ไงแพใช่ไหม ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแพปลาใช่ไหม ของน้องหนุ่ยอยู่ทางโน้นเหรอ
มีลูกส้วมด้วย
โอ้ฉาย
ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะปลากงกลางเหรอตรงนี้
แต่ว่าเขาปิดแต่หน้าแม่เห็นว่าแม่ได้ตูดเออ
จะได้ไม่ต้องเห็นหน้านะ
ดูดูดูตูดเธอดำ
ก็แต่พูดได้เยอะ
ทำไมฉันจำของเธอได้
จริงก็จะ
ไม่ได้ตูไม่เพิ่มเหมือนไม่หน้าเหมือนไม่รู้ว่าใคร
ถ้าไม่เห็นหน้าไม่ปื้อ
แต่ต้องหวานไล่แล้วแต่เพื่อ
แต่ว่า
อ๋อ มีมีเกาะเล็กๆด้วยนะ มีเกาะเล็กๆด้วย
ต้องหวานไล่ไล่แล้วแต่พูดละนี่ต้องมาขี้แต่ลงน้ำเลยเหรอใช่
ไหนก็ ของน้องหนุ่ยอยู่ตรงนี้เหรอ เป็นแพปลาใช่ไหมตรงนี้
ใช่จ้ะ
แพปลาค
แพแพปลากระชังเหรอป๋า
ปลากระชัง
อ๋อเอออยู่แบบนี้ก็ดูสบายดีเด้นะ
ดีนะ ใช่
เนี่ยตรงตรงนี้คือแพปลาค่ะ
น่าจะมาปิกนิกสักคืนนะ มาตกปลากัน
อ๋อ ตกปลาได้นะนี่เนาะ
อืมเนี่ยซื้อกุ้งมาแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวตกปลาผม
เอ้ย
ตกในกระชังงั้น
ไม่ตัวนั้นมันก็
ตกตกปลาในกระชัง
นอนนี่จริงๆ
โอ้โหเนาะจริง ๆ แล้ว
นอนกองนี่เลยเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้เราอยู่กันได้นะนี่ทั้งหมดนะเนาะ
ใช่
โอ้โหน้องหนุ่ยนะจริง ๆ แล้วพวกเรามานอนนี่ก็ได้เมื่อคืนนี้
อืมเนาะ
ดีกว่านะ นอนตรงนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็นอนเรียงกัน
ใช่ เต็นท์ก็มีอ่ะ
อืม
จริง ๆ แล้วมีเต็นท์เราก็สามารถนอนตรงนี้ได้
แล้วไหนอะป่า
นั่นอยู่
ปลาก็อยู่ในกระชัง
อ๋อนี่
คือถ้านอนเนียนตื่นมาตอนเช้าเราได้กินโต๊ะเลย
ใช่
ใช่
ไอ้ยะ
เราก็เราก็เราเรา
บ้านเลย
หญิงเบาลูก
เรา เราสามารถซื้อของมา
หญิงเบาลูก
มาตุนไว้ได้เลย
ใช่
เอาไปก่อนเลยเดี๋ยว
แล้ว แล้วตอนเช้าเราก็ออกจากนี่ไป
ใช่ คือเราตุนตุนของมาเลย
ไปเอา จะไปเอานางได้เลยไงไปงานเข้างานได้เลย
ใช่ ไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะ
จริง ๆแล้วเราจริง ๆ แล้วถ้าเขาบอกแผนงานเราเราจะทำแบบนี้นะพี่หญิงว่าไหม
ยกของยกของด้วยกันขึ้นมาแล้วยก
อ่า ช่วยยก
พวกห้ามตด
ช่วยยกเครื่องเครื่องสนุกเราหน่อยค่ะ ยกเครื่องสนุกเราขึ้นไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะ หนูยืนให้มัน
ยืนให้ให้ให้ได้ที่ก่อนอู้หนูเขากำลังไปหาปลา
ได้ที่ก่อน
สบายนะวันนี้นะ
เย็นสบาย
แล้วปลาอยู่ในนี้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมั่งทีนี้
ได้เอาก็ลงดำไป
อืมนี่นี่
ลองดูทางนั้นก่อนแต่พี่จะลงกันดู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 
อืม
เข้ามาเลยจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ตามขึ้นมาเลยครับ
นี
มาเที่ยว่จังจังกระจังปลาผมนะครับที่นี่ ก็นานๆมาดูแลกิจการนะครับ มีทั้งหอยนะครับ นี่
มีหอย
เราเลี้ยงหอยด้วยเลี้ยงปลาด้วย
อู้มีหอยด้วย หอยแมงภู่ใช่ไหมป๋าตรงนี้
อ่าปลากระพงปลาช่อนนะครับ
อ๋อ มีหอยแมงภู่
หอยแมงภู่อ่า
โอ้เขาเลี้ยงไอ้นี้กระชัง
เลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับอย่างนั้นครับ
เรียงเรียงไว้อย่างนั้นเลยครับ
เพราะว่ามันก็มันเป็นธรรมชาติตรงนู้นตรงนี้มาดูปลาปลาปลาช่อนทะเลฮะที่นี่เราเลี้ยงปลาช่อนทะเล
ป้าน้องนุ้ย
ตรงนี้เราเลี้ยงปลาช่อนทะเล
มีปลาช่อนทะเลด้วย
นะฮะตัวเนี้
โอ้โหตัวใหญ่โต
ยังเล็กๆครับยังไม่ใหญ่ครับประมาณ
ตัวใหญ่โตเลย
ประมาณสิบกว่ากิโลยังไม่ไม่ใหญ่นะครับ
นี่มันตรงครบโหลเนี่ยเลยเลย
อือหืออันนี้เหรอเขาเรียกปลาช่อนทะเล
นะฮะ ครับเรียกปลาช่อนทะเลนะครับ
ที่พี่ต้ากินเมื่อคืนนั่นแหละ
เนี่ย
อ๋อเห
แกงส้ม
ที่ที่ว่า
รอ
แกงส้มไม่ได้กินเมื่อคืนนะครับ
เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมเป็นตัวแบบนั้น
อืม หน้าตามน่ารักนะครับไอ้เนี่ย แต่ตัวไหนต้องกิ๊กโกงก็พาไปแกงกันหมดครับ
ตัว โอ้โห เจ้าของบ่อเหรอคะเนี่ยเจ้าของบ่อค่ะ
ครับ ทำมาเล่นๆนะครับ ในที่เหนือคลองที่นี่ก็
ถ้าเรานอนนี่นะตอนเช้าเราพายเรือนะสนุก
แล้วเมื่อ
ใช
เลย
คืนจริงๆต้องมานอนที่นี่นะครับ
่
เดี๋ยวที่นี่ก็อุทยานเขาดูแลก็ให้มาตกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่มีร้านอาหาร
โอ้โห จริง
อาหารเราต้องสั่งมาจากข้างนอกนะครับ
แต่สามารถมานอนที่นี่ได้
แต่นอนได้ครับนอนได้นอนเนี้ย
กางเต็นท์กางเต็นท์นอนได้ใช่ไหมป๋า
ไม่นอนปูระเบียง นอนเสือนอนสบายครับ
ใช่ไหม
อากาศสบาย
สบายเลยนะนี่เพราะ
ถ้าว่าเบื่อชีวิตก็ลงไปเป็นเหยื่อให้สัตว์น้ำมันกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ ถ้าใครที่เซ็งๆไม่ค่อยได้
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอแบบของกินมากๆก็ลงไปให้ปลามันตอดเล่นมั่งนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้คือ เราเตรียมมาก็มีขนมจีน
มันมีความสุขครับปลาหรือว่าเออเจอปะการังสาหร่ายอะไรมันก็ลงไปตอดกินนะครับ
มีขนมจีนแล้วก็มีเครื่องส้มตำอันนี้คือเราจะเตรียมมาเรียบร้อย
ตามภาษา ก็มีความสุขมาตามนะฮะน้องแหวนถ้าว่าเบื่อนะครับ ไม่ได้โดนตอดมาหลายเดือนก็ลงไปให้ให้ปลาช่อนมันตอดบ้างครับปลาช่อนทะเลเนี่ย
นี่ นั่งนั่งอย่างมีความสุขเลย
ไปฝรั่งนะครับปลาช่อนนี่เนี่ย
ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ
ดูบรรยากาศแล้วขอแก้วนี่นี่ฝั่งนี้ไหม
เย็นเย็นมากเลย
นอนเปล
อ่ะ
ฝั่งนี้เป็น
นี่นี่
อ่ะ
ขอแก้ว
ทำไมทำไมเมื่อคืนเราไม่มานอนนี่เนาะ
ไปนั่งตรงนู้นเลยสิป๋าโอ้โห
ตรงนี้น่ารักนะครับ
ค่ะ
ไว้ถ่ายรูปกับขอแก้วเห็นไหมครับ
คุณนอนนี่น่าสนุกเลยนะ
ใช่ ถ่ายรูปได้เลย
เห็นไหมด้านหลังเราเป็นขอแก้วนะฮะนี่ต้องให้ถ่ายถ่ายติดขอแก้วด้วยถึงจะสวย
ใช่ไหมนั่นนะถ่ายอาถ่ายติดกอแก้วด้วย โอเค
อ่าเห็นไหมครับ